สวัสดีครับวันนี้เราก็อยู่ในเกม Point Blank กับ กับช่วง Death Match นะครับตะลุย Death Match แล้วเราก็อยู่กับมะหมาครับ สวัสดีดิมะหมาเออแล้วก็มะเหมียวครับมะเหมียว
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอเคมาเล่นเลย
ครับ
ก็จะเป็น
อืม
แมตช์ละคลิปเลย
อืมอืม ไม่รู้จะไหวไหมเนี่ยโหดทั้งนั้นเลย
น่าจะเฮ้ยมาเริ่มนะครับอะไรเริ่มตั้งนานให้เริ่มเมื่อกี้อะไรไม่นานหรอก
โอ้ดีว่าสวัสดี
ไม่เริ่มนะครับ ว้าว
โอ้โหไหวไหมเนี่ยโคตรหนักเลย
อุ้ยฝั่งนั้นสองดาวหนึ่งตัวจ้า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 
ไปเมาส์ไวเกิน
โอ้โหโอ้กลับบ้านดีกว่า
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวปรับเมาส์กัน
จังหวะนี้
เมาส์ไวเกินนะฮะ ถ้าเล่นช้าๆเลยเมาส์
โอ้เย็ดเป็ด ขอ แน่
โอ้โหไอ้นี่อย่างแม่น
ไม่มีเครียดนะครับ ไม่มีเครียดนะครับ ไม่มีเครียดนะครับ
แม่นหรือเป็นอะไรสักอย่าง
ว้าว ไม่มีเครียดนะครับ
เห็นงี้ชิวๆครับไม่ไม่เครียด
ไม่มีเครียดนะครับ
กากๆครับผม
แต่จังหวะนี้ผมจะเครียดแล้วครับฆ่าใครไม่ได้เลย แหมไม่รู้ว่ากากหรืออ่อน
กะเองเปล่ากะเอง อุ๊ยแตก
โหระเบิด
โอ
อะไรวะฆ่าใครไม่ได้เลย
้ โอเช่
ทำตายเลย
โอ้ยกะ
ระเบิดนี่โห แมทคิวสามตัว
โอ้โห ไม่ต้องพูดนะครับเต็มแมตช์นะครับ เต็มแมตช์ระเบิดเต็มแมตช์เลย แต่จะมาลอยตานะครับ
ไอ้พวกนี้มันต้องเจออะไรวะ ไม่เอาดีกว่าซอง ปืนก็น้อยจัง
สอง
จะเอ๋เพื่อนรัก อื้อหือตายทีเดียวเลยนะครับ จังหวะนี้
โฉลูกฉันเอามาตะ เอามาตาอยู่ไหวแมน
โห หกสิบนัดนี่ไม่โดนเลย
บุ้ม
ก็เป็นคลิปแรกนะครับคลิปนี้
โอ้โห
คลิปแรกสำหรับ เดนแมท
ฝากทุกคนติดตามชมด้วยนะครับ
โอ้โหสาม หัวร้อนแล้วหัวร้อนแล้ว
ถ้าลืมกด SUBSCRIBE ไว้ด้วย
อย่าไปกดครับ
มาครับ
อย่าไปกดนะครับ
นี่มัน
อย่าไปกด subscribe ถ้าคุณไม่มั่นใจ
มั่นใจไปเถอะครับ
<laughs>
เพราะว่ามันทุกมุมเลยเนอะเนี่ย รู้แล้วเล่นอะไร
เล่นปืนไง
เออเล่นปืน นี่มา
หัวแตกครับหัวแตก
โอ้นั่นระเบิดครับ นี่แหละมาหมานะ ตัวดูดระเบิด
เฮ้ย
โอ้ยตายเออ
ครับโอ้โหจังหวะนี้
แล้วทำไมซองเป็นอย่างงี้วะ
ไม่รู้สิครับ
บั๊ก อยู่ดีเป็นอะไรวะไลน์ เอส แอล ผมนี่โคตรงงเลย
เออบักหรือเปล่า บักหรือเปล่า
เปลี่ยนเลย บักหรือยังไงก็ไม่รู้
โอ้โหข้างล่างนี่เยอะมากเลยนะครับบอกคำเดียว
ก็มันเยอะนะครับอุ้ยผมโดนยิงโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยตายเลย
ลูกลูกจัดการเลยลูก
เคลียร์ล่างก่อน เคลียร์ล่าง
หายแน่โห
หืมเลียว
อันนี้ดาวมากตอนนี้
เรียว เฮ้ยยศดาวทำงานทำงาน
อ่า
เออลีโอมันโหดจริงเบย
เออลูก
เออ โอ้ฆ่าได้แต่มะเหมียวเนี่ย
ไม่ฆ่า เดี๋ยวเดี๋ยวจะมาไม่ฆ่าคืน
เออมะเหมียวเนี่ย
เดี๋ยวไม่ฆ่าคืน
โหป้าหมาตอนนี้ส
เพื่อ
สกอร์นี่ไก่เลยนะครับป้าหมาเนี่ยไม่ต้องดู
เดี๋ยวเราจะมาส่องสกอร์มะหมานะฮะโอ้โหเจ็ดตายสิบเอ็ด
โอ้โหนี่
โอ้ เดี๋ยวนั่นนั่นคือครับ
นี่มะหมาเอ้ยมะเหมียว
โอ้ยลูกแล้ว
เนเนมันนี่ดิเน
บอลรอดแล้วเด้อ
เฮ้ยไม่ใช้แล้ว
บอลรอดแล้วบอลรอด บอลรอดแล้ว
เนในฐานเนในฐาน
ในฐานเลย
เนี่ยมันดีว่ะนะมันจะนี่ว่ะนะ
เฮ้ย
กรอบเป็นกลุ่มเลยเนี่ย ลั่นเร็วว่ะด้วย
เหรอ โอ้โหเป็นกลุ่มเลย
เออเนี่ย
หืมปิดปิดรอยกระสุนอยู่
เอาไปใช้ดูดิเอาไปใช้ดูดิ โถ
<laughs> ไม่ดีไม่ดี
ฮะ
เอามาจากไหนเนี่ยโหไปเก็บของคนอื่นมาโอ้โหแล้วแยกคู่ก็ไม่มี
อันนี้มันลั่นช้า
เออคิดจุงหน้าลั่นเร็วกว่า
ลั่นเร็วว่ะใส่กระสุนเร็วว่ะด้วย
ทางนี้ซองบักว่ะลบลงใหม่แป๊บ เอ้ยไม่แป๊บอะ รอจบมันนะ
โอ้ยเจ็บหนักนะครับ
เออใจอย่างเดียวเลยโอ้โหยศดาว
สอง skill สองส
มาว่ะ
โอ้โห
กอร์ของลูกมากครับ
สองสกอร์เลยคุณอยู่คนละฝั่งครับคุณเมากาวเปล่าครับ
อะไรครับโอ้ยอย่าพูดเขาเจ็บขา
คุณเมากาวหรือเมายาดองครับ
โอเค
มาเลยดอง
ก็แพ้ไปอย่างที่รู้นะครับ
ก็จบไปอีกแมตช์นึงครับก็เราแพ้ชนะแพ้ใช่ไหม
แพ้สิครับ
แพ้อยู่แล้วดูโดน
ชนะชนะ
ไป
ดัน
ชนะ
ยิงอยู่ไม่กี่คน
ไปหาห้อง วางบอมเล่นกันบ้างครับอยากเล่นวางบอมนะครับ
เออวางบอมวางบอม
โอเคครับ
นี่เดี๋ยวมาครับด่านที่ใครๆก็ต้องอยากเล่น
สำหรับคลิปนี้ก็ จบลงเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ